สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับลูกปลาอีกแล้วนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขาสามนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลูกปลานะคะพามาพบกับ Isuzu d-max นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง เลยนะคะ ราคานะคะเบาๆเลยนะคะผ่อนตกเดือนละ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ สีแดงฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เลือดหมูเลยนะอ่ะไม่ได้เป็นรถสภาพดีอย่างเดียวนะคะ วันนี้จัดเต็มด้วยล้อแม็กโอ้โหเฮียโจใจดีมากเลยนะคะล้อแม็กจัดเต็มนะคะ แถมยังได้สี่ประตูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ ค่ะโอเค ด้านในนะคะบอกเลยว่าไม่ไม่ได้แบบว่ามาน้อยๆนะคะ จัดเต็มมากนะคะ เป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็เป็นเกียร์กระปุกนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คาดข้างหลังมาให้แบบจัดเต็มแล้วด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะคันนี้แล้วก็ยังเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะคะสำหรับตัว d-max สี่ประตูตัวนี้นะคะ โอเค ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาผ่อนเบามากนะคะ รีบโทรหาลูกปลาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า แล้วตามด้วย เก้าพัน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกปลานะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ